ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยว่ะ ไปหาซื้อน้ำกินกันมั้ย
ลองกินได้ดิน้ำสมุนไพรตราลุงแขกเป็นน้ำตะไคร้มีส่วนช่วยในการบรรเทาเหงื่อเบาการหวัดแล้วก็แก้ไอได้ด้วยลองกินดูสิ
ว้าว สดชื่นลองกินดู
สดชื่นจริง
คิดจะดื่มน้ำนึกถึงน้ำสมุนไพรตราลุงแขก
Spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงขั้นตอนวิธีการทำน้ำสมุนไพรนะครับ เรามาเริ่มกันที่วัสดุอุปกรณ์กันเลยสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับผมอย่างแรกเลยที่ต้องเตรียมก็คือสมุนไพรที่เราต้องการที่จะเอามาทำเป็นน้ำสมุนไพรนะครับผมซึ่งในวันนี้ทางกลุ่มของเราได้นำตะไคร้มาเป็นแบบอย่างนะครับผมจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์เครื่องครัวหลากหลายอย่างมากเลยครับที่จำเป็นเช่นหม้อ ตะแกรงกรอง ทัพพีนะครับผมเอามาคนแล้วก็มี เขียงแล้วก็มีดด้วยครับผม สำหรับ ต่อมานะครับผมสำหรับขั้นตอนวิธีการทำนะครับผมอย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือนำตะไคร้ครับไปล้างก่อน เมื่อเราล้างเสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่หม้อครับผมแล้วก็เอาไปตั้งไฟครับผมสำหรับสัดส่วนของน้ำกับตะไคร้นะครับผมตะไคร้ประมาณ 7-8 ต้นนะครับผมเราจะใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ 1.5 ลิตรครับผมเมื่อเราเอาไปตั้งไฟจนเดือดแล้วประมาณ 10 นาทีเมื่อน้ำเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีครับผมเราก็เอาลงครับ พอเราเอาลงแล้วเราก็ตัก แล้วก็ใส่น้ำตาลครับผมประมาณ2ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับผมห้ามใส่เกินมากกว่านี้นะครับผมเพราะว่ามันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะครับผมมันจะเป็นเบาหวานครับจากนั้นนะครับ เราก็รอให้น้ำมันเย็นครับผมประมาณ1ชั่วโมงครับผมจากนั้นเราก็เอามากรองใส่เอามาใส่ตะแกรงกรองครับผมแล้วก็ใส่ขวดครับผมเราก็ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ
Spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just
เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับขั้นตอนวิธีการทำน้ำตะไคร้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับผมสำหรับน้ำตะไคร้เนี่ยครับผมก็มีสรรพคุณทางยาหลากหลายอย่างมากเช่นขับเหงื่อ แก้เจ็บคอหรือแก้หวัดนะครับผมนอกจากนี้ยังมีสมุนไพรอีกหลากหลายอย่างเลยที่มีสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถนำมาทำได้นะครับผมซึ่ง ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับผมดีกว่าเราไปกินน้ำอัดลมหรือว่าน้ำหวานอะไรที่มันมีน้ำตาลเยอะๆครับผมมันไม่ดีต่อสุขภาพมากๆนะครับผม
ครับไม่แบบสำหรับวันนี้รายการของเรา
อีกรอบหนึ่งเลย
อีกรอบ
ไม่ต้องลบนะต่อไงต่อ